หลังจากนั้นขมวดเชือกวิ่งเนี่ยนะครับ มาอยู่ข้างล่างเส้นหลักแบบนี้ แล้ววิ่งเข้าไปในห่วงสองรอบ พันกับเชือกหลักสองรอบนะครับ เมื่อได้สองรอบแบบนี้ก็วิ่งเข้ามาขึ้นมาข้างบนเส้นหลักนะครับ แล้วสอดเข้าไปที่ช่องว่างระหว่างเชือกวิ่งกับเชือกหลักนะครับ พันไปสองรอบเช่นเดียวกัน เห็นไหมครับ พอได้แบบนี้แล้วเราก็จัดเข้าที่เลยครับ จัดเข้าที่ให้มันรัดกันซึ่งกันและกันให้มันแน่น จะได้ลักษณะนี้เห็นไหมครับ พอได้แบบนี้แล้วเราก็ให้มันจัดเข้าที่นิดนึง มันยังไม่แน่น ถ้าแน่นแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เชือกมันรัดซึ่งกันและกันได้อย่างมั่นคงนะครับ เป็นการพันเป็นเกลียวยึดนะครับ ได้แล้ว ขั้นตอนนี้จะใช้เวลานิดหนึ่ง ได้แล้ว Prusik Loop เหมาะสำหรับการคล้องยึดวัตถุสิ่งของหรือผูกเชือกยึดโยง สามารถปรับเชือกตึงหย่อนได้นะครับ